ท่านศาสตราจารย์ เกียรติคุณไกรสิทธิ์ ตันติศิรินทร์นะครับ ซึ่งได้รับอนุญาตให้ใช้ PowerPoint แล้วนะครับ ด้านเศรษฐกิจนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมไกรสิทธิ์ ตันติศริน จะขออภิปรายในเรื่องแผนปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ ซึ่งมุ่งเน้นให้เศรษฐกิจไทยแข่งขันได้กระจายประโยชน์สู่ประชาชน เติบโตอย่างยั่งยืน แต่เจตนาที่ผมทำสไลด์มาก็คืออยากจะเน้น การปฏิรูปด้านอาหารและการเกษตรควบคู่กันไป ขอสไลด์เลยนะครับ ถัดไปจะเห็นว่าแผ่นถัดไปนะครับ แผนการปฏิรูปประเทศเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญด้านอาหารและการเกษตรเท่าที่ควร เท่าที่ผมเข้าใจเพราะคิดกันว่า อาหารและเกษตรหรือเกษตรและอาหารเนี่ย ทำให้ GDP โตขึ้นแค่ 7-8% ก็เลยอยากไปทำพวกยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ จริงๆแล้ว ด้านอาหารและการเกษตรเนี่ยจะช่วยให้เป้าหมายหลัก 3 ประการในรัฐธรรมนูญหมวด 16 บรรลุ วัตถุประสงค์ ก็คือทำให้ประเทศสังคมและประชาชนมีความสุขสงบ มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีส่วนร่วมในการพัฒนา ประเด็นถัดไปก็คือว่าอาหารและการเกษตรเนี่ยได้ช่วยแก้วิกฤตของชาติมาหลายครั้ง ในปี 2541 เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง GDP ติดลบ 7.6 มีการเคลื่อนย้ายแรงงานกลับชนบทแต่ปีถัดมา GDP เพิ่มขึ้นเป็น 4.6% ในปี 2552 เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ GDP ติดลบ 0.7 แต่ปีถัดไป เศรษฐกิจเติบโต 7.5% ด้านการเกษตรและอาหารก็เป็นส่วนสำคัญในการให้เกิดการฟื้นฟูเศรษฐกิจ สำหรับประเด็นที่ 3 ก็คืออาหารและการเกษตรจะช่วยแก้วิกฤตชาติจากโรคโควิด -19 ซึ่ง ควรจะมีการ ปฏิรูป แผนปฏิรูปครับ ก็ดีใจที่เมื่อวานนี้ มีผู้ชี้แจงว่าเราสามารถปรับได้ ก่อนกันยาปีนี้ เท่าที่ผมทราบข้อมูลเมื่อเช้าจากท่านประธานกรรมาธิการเกษตร งบประมาณฟื้นฟูที่เสนอผ่านมาและอนุมัติรอบแรกเนี่ย เกือบ 60,000 ล้านเป็นเรื่องของการดำเนินงานทางด้านอาหารและเกษตร เพราะฉะนั้นอยากจะให้พิจารณาเรื่องนี้ให้จริงจังนะครับ ถัดไปครับ ความสำคัญของอาหารต่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย เราคิดง่ายๆว่าถ้า เราไม่มีอาหารการกินอยู่เราอยู่ไม่ได้ เพราะห่วงโซ่อาหารเป็นวิถีชีวิต การทำมาหากินความเป็นอยู่ของคนและสังคม และวัฒนธรรม ก็คือ livelihood ที่เราอยู่กันทุกวันเนี่ย ถ้าเราคิดง่ายๆว่าคนไทยกินอาหารวันละ100 บาทต่อคนนะครับ เดือนหนึ่ง 7,000 ล้านบาท ปีหนึ่ง 210,000 ล้านบาทต่อเดือน หรือ 2.5 ล้านล้านบาทต่อปี ถ้าเราคิดถึงมูลค่าเพิ่มคุณค่าการบริการ มันมากอีก 2-3 เท่า ขณะเดียวกันประเทศไทยมีการส่งออกอาหารสดและอาหารแปรรูปนะครับ อย่างละครึ่งประมาณปีละ 1 ล้านล้านบาท ต่อปี อันดับ 12-15 ของโลกเป็นประจำนะครับ ขณะเดียวกันประชากรเนี่ยอย่างน้อย1 ใน 3เกี่ยวข้องกับ ระบบการเกษตรอาหารและบริการอาหาร ทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเกิดโควิด ก็ได้เน้นในเรื่องของความมั่นคงด้านอาหาร แล้วมี ประชากรที่ไม่มีความมั่นคงด้านอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง265ล้านคน ก็เป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะผลิตอาหารเพื่อเป็นครัวไทยและครัวโลกครับ ถัดไปผมอยากจะให้ดูถึงเรื่องห่วงโซ่ การปฏิรูปด้านอาหาร จะเห็นว่าห่วงโซ่เนี่ยมันค่อนข้างยาว ตั้งแต่เรื่องของการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ก็คือฟาร์ม ซึ่งจนจุดนี้ประเด็นที่จะทำได้ดีก็คือต้องมีโซนนิ่งลงไปถึงระดับจังหวัด ให้จังหวัดนี่บริหารจัดการและมีแผนเกษตรจังหวัด จะเป็นราย3 ปี 5 ปี 10 ปีก็แล้วแต่ แล้วก็ขณะเดียวกันก็เน้น Smart Farmer Smart Farming ซึ่ง ทีมของกรรมาธิการเกษตรก็ได้กล่าวไปแล้วคือท่านสมชายนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็ ให้ใช้ GAP Good Agriculture Practice เนี่ยให้ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นระบบนะครับที่ต้องทำให้ได้ ในที่สุดก็จะเพิ่มผลิตภาพ ก่อให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็มี traceability ถัดไปจากผลิตก็สู่การแปรรูป ในระดับครัวเรือน ชุมชน อุตสาหกรรม เห็นไหมครับเหมือนวิ่งไม้ผลัดจากกระทรวงเกษตรมหาดไทยไปสู่กระทรวงอุตสาหกรรมละบางทีมหาดไทยก็รับต่อทำโอท็อป แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของการค้าขายอีก บริการทั้งร้านค้าโรงเรียนชุมชน สถานที่ทำงาน แล้วก็ค้าขายระดับนานาชาติก็กระทรวงพาณิชย์อีก เหมือนไม้ผลัดครับบางทีไม่ส่งกันบางทีก็ไม่รับกันนะครับ เรื่องนี้คงจะต้องมีการปฏิรูปให้ทำงานให้ดีขึ้น แต่ปลายทางก็คือสุขภาพผู้บริโภคดีมีความผาสุกมีความยั่งยืน มีการค้า ก่อให้เกิดความมั่งคั่ง สำหรับเรื่องห่วงโซ่เนี่ยก็คงต้องมาดูดีๆเรื่องโลจิสติก โดยเฉพาะการขนส่งทางรางทางรถยนต์เนี่ยเปลืองมากต้องทางรางและทางน้ำ แล้วขณะเดียวกัน food loss food waste เนี่ยก็ต้องลดให้ได้เพราะขณะนี้ loss ประมาณ 30% นะครับ แล้วก็สร้างความเชื่อมโยงระหว่างภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งเน้นความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชน วิชาการและประชาชนก็คือ 5P นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมกับผู้ผลิตเบื้องต้น เกษตรกรจะได้หายจนสักที สำหรับเรื่องวิจัยพัฒนาก็ต้อง back up ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ต้องมีการติดตามประเมินผล ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างเหมาะสม ถัดไปครับ ห่วงโซ่ ก็ ต้องดูดินเรื่องน้ำเรื่องพันธุ์เรื่องโภชนาการสำหรับพืชและสัตว์การควบคุมป้องกันโรคแล้วก็เน้น GAP GHP ก็สุขอนามัยที่ดี GMP แล้วเราจะได้อาหารที่มีคุณภาพปลอดภัยถัดไปครับ ผมก็มีข้อเสนอแนะนะครับแผนปฏิรูปทางด้านอาหาร เป้าหมายก็คือผลิตอาหารให้ปลอดภัยมีคุณภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการได้มาตรฐานทั้งไทยและสากลมีระบบโซนนิ่งดูศักยภาพของดินของน้ำและประวัติการผลิตเน้นการผลิตผสมผสาน ตามทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียง ดูเรื่องน้ำเรื่องดินเพื่อการผลิตอาหารจริงๆนะครับแล้วก็มีแผนการผลิตระดับจังหวัดเชื่อมโยงกับระดับชาติแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวได้ด้วยถัดไปครับ สำหรับประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปอื่นๆผมจะผ่านไปไวๆนะครับเพื่อเป็นข้อคิดก็มีแผนการตลาดระดับภูมิภาคระดับนานาชาติ ส่งเสริม Smart Farmer Smart Farming บัณฑิตคืนถิ่นยุวเกษตรกรการรวมกลุ่มและสหกรณ์ สร้างระบบพื้นฐานความมั่นคงด้านการผลิตอาหาร ส่งเสริมการลงทุนเรื่อง investment มีความสำคัญธกส.เนี่ยได้ทำงานมาได้ดีทีเดียวนะครับ ควรจะ ขยับอีกนิดนึงก็คือกองทุนเพื่อการร่วมทุนภาคชนบทในเรื่องการทำ SME มีการวิจัยนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุน ในห่วงโซ่มี Big Data นำเทคโนโลยีมาใช้และ IT มาใช้นะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยทางด้านมีเครือข่ายความปลอดภัยทางด้านสังคมและระบบประกัน พืชผล ถัดไปครับ สำหรับข้อเสนอแนะทางด้านการเกษตรเนี่ย ก็คืออยากจะให้แยก การเกษตรกับอาหารเอาให้ชัดเจนเลย พอเราไปตีขุมไว้ว่าผลิตผลทางด้านการเกษตร ถึงอาหารด้วย เกษตรที่เป็นอาหารก็มีที่ไม่ใช่อาหารก็มี ที่ไม่ใช่อาหารก็ชัดเจนเช่น พวกยางพาราหม่อนไหมไม้ดอกไม้ประดับนะครับแล้วก็อื่นๆถ้าเราแยกกันให้ชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นการสร้างแนวคิดเข้าใจง่ายแล้วก็เสริมคุณค่ามูลค่า แล้วก็นำแนวทางการผลิตอาหารมาประยุกต์สลับถัดไปนะครับ ข้อเสนอแนะแผนการปฏิรูปด้านอาหารและการเกษตรต่อไปนะครับก่อนกันยาก็คือ ให้ปรับแผนปฏิรูปภายในเดือนกันยา เพิ่มให้มีทั้งแผนด้านการเกษตรและด้านอาหารให้มันชัดขึ้น เรื่อง Data นี่เรา manage ได้ให้มีการบูรณาการทั้งในภาครัฐกันเองและภาครัฐกับเอกชนภาควิชาการภาคประชาสังคมและภาคประชาชนให้มีความเชื่อมโยงระหว่างแผนแมกโครระดับชาติกับแผนจังหวัด ซึ่งตรงจุดนี้ต้องทำให้ได้ครับแล้วก็เป้าหมายก็คือสู่ประชาชน ท้องที่ ทำงานให้มีประสิทธิภาพให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืน และปฏิรูปให้เป็นครัวไทยและครัวโลกอย่างยั่งยืนครับ ถัดไปครับ สำหรับเรื่องแผน แม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ ผมก็เช่นเดียวกันมีความเห็นว่าควรจะปรับแผนแม่บทแยกด้านอาหารและการเกษตรแต่เชื่อมโยงกันให้ดี ในยุทธศาสตร์ชาติ6ด้านนะครับถัดไปครับ ถัดไปอีกแผนนี้เป็นแผนภูมิที่ เราคิดกันเองนะครับว่าระบบการเกษตรและอาหารเนี่ยมันก่อให้เกิดความมั่นคงด้านอาหารและโภชนาการซึ่งทั่วโลกเนี่ยเน้นเรื่องนี้มาก มีโอกาสทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็ผมนำเรียนแล้ว มีวิถีชีวิตสังคมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันครับแล้วยังมีความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม ถัดไปครับ ในที่สุดเราเป็นประเทศที่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติ เราก็มีเป้าหมายก็คือ SDG ถ้าทำทางด้านการเกษตรและอาหารดีๆเนี่ยจะทำให้ ลดความยากจนลดความหิวโหยสุขภาพดีการศึกษาดีแล้วก็ขณะเดียวกัน gender ทางด้านสิทธิสตรีก็จะดี8ก็มีงานทำนะครับแล้วก็มีการเติบโตเศรษฐกิจ10ก็คือมีความเสมอภาค12บริโภค อย่างมีเหตุและผลแล้วก็ผลิตอย่างมีเหตุและผลนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือมี partnership ครับผมก็เสนอเพื่อประกอบการพิจารณาในการที่จะปรับแผนปฏิรูปให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์